ปล่อยออกมาแล้วกับตัวอย่างที่ 2 ของ Guardians of the Galaxy Volume 3 ที่ในตัวอย่างนี้แม้จะมีหลาย ๆ ฉากที่ยังคงเผยข้อมูลแบบเดิม ๆ จากตัวอย่างที่แล้ว แต่ก็ยังมีฉากอื่น ๆ ที่เริ่มจะเผยให้เราเห็นแล้วว่าจะมีฉากการสูญเสียและฉากสะเทือนใจแบบเรียกน้ำตาผู้ชมได้แน่นอน รวมไปถึงหลาย ๆ ฉากที่กาโมราจะค่อย ๆ กลับมามีบทบาทมากขึ้น นี่จึงเป็นตัวอย่างที่เรียบเรียงจังหวะและเนื้อหาได้ดีมาก ๆ แล้วเริ่มจะทำให้ผู้ชมได้วิตกกังวลกับความสะเทือนใจที่กำลังคลืบคลานเข้ามา และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในตัวอย่างของ Guardians of the Galaxy Volume 3 ตัวอย่างใหม่นี้ จะมีจุดสังเกต รวมไปถึง Easter egg อะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้ อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาส่วนสำคัญ ของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ แดเนล่า เมลเชียร์ นักแสดงสาวอย่างเดนิล่า เมลเชียร์ที่เคยร่วมงานกับเจมส์กันในบท Ratcatcher 2 จาก The Suicide Squad จะปรากฏตัวออกมาในตัวอย่างนี้ และเธอจะรับบทเป็นเอเลี่ยนผิวสีชมพู ที่ยังไม่มีชื่อปรากฏออกมา ซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดว่าเธอจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน โดยตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในทีมงานที่อยู่ใน Half Earth เพื่อทำงานให้กับ High Evolutionary และการที่นักแสดงสาวอย่างเธอได้มามีส่วนกับงานนี้ ก็เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงที่เจมส์กันชื่นชมว่าน่ารักมากๆ จนเขาไม่สามารถฆ่าตัวละครของเธอใน The Suicide Squad ลงไปได้ ยังไม่ move on Star-Lord นั้นจะยังไม่สามารถ move on จากการตายของกาโมราในจักรวาลหลัก และความสูญเสียจำนวนมากที่เขาเจอลงไปได้ เขาจะยังคงเป็นคนซึมเศร้า และมีอาการติดสุราแบบที่เราเคยได้เห็นไปในช่วง Holiday Special อยู่ ซึ่งฉากที่เนบูลากำลังอุ้มปีเตอร์ควิลนั้น ก็น่าจะเป็นฉากที่เขาเมาจนแฮงก์นั่นเอง เบลบเอเลี่ยนขนปุยที่ปรากฏออกมาในตอนที่ Star-Lord และกาโมรากำลังต่อสู้อยู่ ก็คือเอเลี่ยนที่มีชื่อว่าเบลบนั่นเอง แขนของเนบูลาและดวงตาที่เปลี่ยนไป สิ่งที่อัปเกรดมากขึ้นกว่าเดิมของเนบูลาก็คือแขนของเธอ ที่แทบจะไม่เหมือนแขนไซบอร์กแบบเก่า โดยมันจะดูมีความเป็นนาโนเทคโนโลยี ที่มีดีไซน์เรียบง่ายมากขึ้น ซึ่งอาจจะมีกลไกหรืออาวุธบางอย่างซ่อนเอาไว้ อย่างดาบไฟที่ปรากฏออกมาในตัวอย่าง รวมไปถึงส่วนต่างๆ บนใบหน้าและดวงตาของเธอ ก็ดูเหมือนว่าจะถูกซ่อมแซมมากขึ้น High Evolutionary ในอดีต เราจะได้เห็นรายละเอียดของวายร้ายอย่าง High Evolutionary มากขึ้น ทั้งสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของแลบอย่าง Half Earth รวมไปถึงฉากในอดีตที่ตัวละครยังไม่ได้ดัดแปลงตัวเอง และมีสภาพเหมือนมนุษย์ปกติ ก่อนจะกลายมาเป็นกึ่งคนกึ่งมนุษย์ดัดแปลงแบบในช่วงเวลาล่าสุด และแลบที่ปรากฏออกมาในตัวอย่างนี่แหละ ที่น่าจะเป็นสถานที่ที่ Rocket ถือกำเนิดขึ้นมา อีกทั้งเรายังได้ข้อมูลจาก Rocket เพิ่มเติมมาอีกว่า High Evolutionary ไม่ได้ต้องการโลกที่สมบูรณ์แบบตามที่ตัวเองนั้นได้พูดเอาไว้ เขาแค่ต้องการสร้างอะไรใหม่ๆตามใจตัวเองเพียงเพราะเบื่ออะไรเดิมๆเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุให้ High Evolutionary จับสิ่งมีชีวิตหลากหลายแบบมาทดลอง ด้วยวิธีการวิปริตจนเกิดเป็นความผิดพลาดหลายๆอย่างออกมา รวมไปถึงสร้างปมบางอย่างให้กับ Rocket แบบชนิดที่ว่าเขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลย 89P13 รหัสการทดลองของ Rocket อย่าง 89P13 ที่ถูกเผยออกมาในฉากคุกตอนภาคแรก ซึ่งรหัสนั้นจะถูกสลักเอาไว้ในตอนที่ Rocket ถูกจับมาทดลองแบบใน comic Yaga Arrow อาวุธของยอนดูอย่าง Yaga Arrow ที่ควบคุมด้วยอุปกรณ์บนหัว ก็ได้กลายมาเป็นอาวุธหลักของเครกลิน และในตอนนี้เขาก็น่าจะใช้มันได้คล่องแคล่วประมาณหนึ่งแล้ว อดัม วอร์ล็อกและ High Evolutionary ในตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่อดัม วอร์ล็อกและ High Evolutionary อาจจะเข้ามาร่วมมือกันแบบไม่ได้ตั้งใจในตอนแรก ซึ่งมันชัดเจนแล้วว่า High Evolutionary น่าจะเป็นตัวร้ายหลักแน่นอน เนื่องจากทีม Guardian จะต้องเดินทางไปสะสางปัญหาหลายๆอย่างกับเขา รวมไปถึงปมในอดีตของ Rocket แต่ในส่วนของอดัม วอร์ล็อกข้อมูลที่เจมส์กันเผยออกมาจะบอกแบบชัดเจนเลยว่าเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูง แต่ยังมีความรู้สึกและความนึกคิดแบบเด็กๆอยู่ ราวกับเด็กแรกเกิดที่ยังไม่ประสีประสาโลก เขาอาจจะถูกชักจูงโดยใครก็ได้ และอาจจะร่วมมือกับคนที่เข้ามาสร้างแรงจูงใจแบบชัดๆให้กับเขาโดยไม่มีเหตุผลอะไรรับรอง ซึ่งไม่แน่ในตอนท้าย เขาอาจจะเป็นฝ่ายมาช่วยทีม Guardian ก็เป็นได้ อดัม วอร์ล็อกจึงเป็นตัวละครที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดในภาพยนตร์เรื่องนี้ Since You Have Been Gone ของ Rainbow เพลงประกอบของตัวอย่างนี้จะเป็นเพลงร็อกคลาสสิกอย่าง Since You Have Been Gone ของวง Rainbow ที่จะพูดถึงคนรักที่จากไปแล้ว ซึ่งในความหมายนั้นจะสื่อไปได้ทั้งการพูดถึงกาโมราคนเก่าที่จากไป การจากลาระหว่างร็อกเก็ตกับไลล่าเพื่อนของเขาในอดีต ที่กว่าทั้งสองจะได้กลับมาพบกันอีก มันก็ช่างเนิ่นนานเหลือเกิน และความหมายที่อาจจะทำให้ใครหลายๆคนต้องเตรียมตัวเสียน้ำตา ก็คงจะเป็นการจากไปของตัวละครในทีมคนใดคนหนึ่งแบบชัวร์ๆ 100% ตามที่เจมส์กันได้เผยออกมาแล้ว หลายๆฉากในตัวอย่างมันจึงชี้ชัดไปที่ความน่าสงสัยหลายจุดมากๆ ทั้งฉากที่ตัวละครหลายๆคนในทีมมายืนร้องไห้โดยไม่มีสตาร์ลอร์ดยืนอยู่ ซึ่งมีโอกาสสูงมากๆที่สตาร์ลอร์ดจะเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อทีม รวมไปถึงหลายๆฉากที่แดร็กหรือร็อกเก็ตก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากการต่อสู้เหมือนกัน การทำความเคารพแบบราเวนเจอร์ส อีกหนึ่งฉากที่น่าจะเป็นการยืนยันว่าจะมีการสูญเสียแน่ๆ ก็คงจะเป็นฉากการทำความเคารพแบบราเวนเจอร์ที่กรูทและเนบูล่ากำลังทำอยู่ ซึ่งมันอาจจะเป็นการทำความเคารพสมาชิกคนใดคนหนึ่งในทีมที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเป็นการทำความเคารพวีรกรรมของใครสักคนที่กล้าหาญมากๆในช่วงท้ายของเรื่อง จนเป็นเหตุให้ทีมสามารถรอดจากวิกฤตมาได้ ความสัมพันธ์ของสตาร์ลอร์ดและเนบูล่า ในฉากท้ายของตัวอย่างที่กาโมราเอ่ยออกมาว่าเรื่องราวของกาโมราคนก่อนที่เธอได้ยินมา มันช่างดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนบูล่าต่างหากที่เป็นคนรักของสตาร์ลอร์ดซึ่งนอกจากมันจะทำให้เนบูล่าแสดงอาการและท่าทีแบบไม่เป็นตัวเองออกมา มันก็ยังทำให้เรารู้สึกได้ชัดเจน ว่าช่วงเวลาที่เธอได้ใช้เวลาอยู่กับทีมการเดียนมานานหลายปีนับตั้งแต่จบสงครามกับธานอสนั้น เธออาจจะมีความผูกพันแล้วเริ่มที่จะรู้สึกอะไรบางอย่างกับปีเตอร์และคนในทีม ผ่านอารมณ์หลายๆแง่มุมมากขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ถึงขั้นรู้สึกชอบหรือตกหลุมรัก แต่อาจจะเป็นอารมณ์ที่บ่งบอกชัดเจน ว่าหากเธอถูกพูดถึงในลักษณะที่ผิด เธอก็อาจจะแสดงอาการที่ทำให้เธอดูเหมือนกับคนที่ไม่เป็นตัวเองออกมาได้เหมือนกัน โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับจุดสังเกตและ Easter egg ในตัวอย่างที่ 2 ของ Guardian of the Galaxy Volume 3 ซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างเต็มตัวอย่างท้ายๆแล้ว ก่อนจะเข้าสู่ช่วงที่ Marvel จะทยอยปล่อยตัวอย่างสั้นรวมไปถึงสปอตออกมาแทน เนื่องจากเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนที่เราจะได้ชมภาพยนตร์เต็มกัน และมาถึงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับกันจริงๆ ว่าการเดินทางของทีม Guardian ที่กินระยะเวลานานเกือบ 10 ปี นับตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคแรกเข้าฉายนั้นก็คงจะถึงจุดที่ต้องมีการอำลากันสักที แม้ว่าเรื่องราวของทีมทีมนี้ในภาพยนตร์อาจจะมีเวลาไม่นานเท่ากับช่วงเวลาและระยะห่างของการฉายภาพยนตร์ก็ตาม การเดินทางนั้นมีจุดสิ้นสุดเสมอ แต่ความทรงจำดีๆ จะยังคงอยู่ในใจของผู้ชมไปอีกนานแน่นอน โดยในตอนนี้กำหนดการของภาพยนตร์ก็จะเข้าฉายในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี 2023 ที่กำลังจะถึงนี้แล้ว ซึ่งถ้าหากมีตัวอย่างใหม่ หรือมีทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจปรากฏออกมาอีก เราก็จะนำมาวิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ดูอีกแน่นอน ยังไงใครที่เป็นแฟนๆ Marvel ก็รอติดตามข่าวสารกันเอาไว้ได้เลย ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกต รวมไปถึง Easter egg ในตัวอย่างจุดไหน นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ